ครับ MuuMuu BadAss ครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาแปลงซอง Rapid Force นะครับ ใส่กับ QLS ของ Safariland นะครับ โดย ใช้เจ้า Rapid Force นะครับ Tactical Adapter นะครับทำยังไงมาดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผม ขันตัวปลดเร็วของ Alien Gear ออกก่อนนะครับ วิธีการก็ไม่ยากนะครับ ไม่ซับซ้อนทำตามคลิปของผมได้เลย นะครับ โอเควางไว้นะครับอันนี้เป็นตัวปลดเร็วของ Alien Gear นะครับ ทีนี้ นะครับมาดูในซองนี้นะครับซอง เจ้า Tactical Adapter เนี่ยนะครับก็จะประกอบด้วย ตัว Adapter นะครับตัว Adapter และน็อตอีก4ตัวนะครับน็อตยาว3ตัวแล้วก็น็อตสั้น1ตัวแล้วก็เป็นประแจ6เหลี่ยมนะครับ โอเคขั้นตอนที่1นะครับให้เพื่อนๆนะครับวางเจ้าอะแดปเตอร์ นะครับอันนี้เมื่อกี้ผมวางผิดด้านแห่ วางเจ้าอะแดปเตอร์ด้านนี้นะครับให้เจ้าตัวเห็นตัวเมียของ ที่จะไปใส่ในตรงรูน็อตของ Safariland นะครับโอเคเสร็จแล้วใช้น็อตสั้นนะครับ ขันยึดไว้ ขันพอตึงมือนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับวางเจ้า QLS ของ Safariland เนี่ยวางลงไปนะครับให้ตรงรู นะครับแล้วก็ยึดน็อต ก็สำหรับใครใช้ เจ้า QLS เจนใหม่เนี่ยมันก็จะสามารถปรับองศาได้นะครับได้หลายองศา ไม่ตรงรู นี่ผมก็จะขันให้มันตึงมือโดยผมจะเอาไว้ตรงกลางนะครับ โอเค เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการแปลงซอง Rapid Force มาใส่กับอะแดปเตอร์ของ Safariland ทีนี้ เราก็จะมาใส่กับเพจโหลดต่ำนะครับของเพื่อนๆนะที่เป็นเพจที่สามารถเปลี่ยนใช้กับซอง Safariland ได้นะครับ ก็เสียบลงไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ นี่ ครับ ใช้งานปกตินะครับ ก็ จบเรียบร้อยนะครับสำหรับการ แปลงซอง Rapid Force นะครับ ใส่กับ QLS ของ Safariland ให้เหมาะสมกับเพจโหลดต่ำที่เพื่อนๆมีนะครับ แล้วก็สามารถใช้กับซอง Safariland ได้ นะครับ ฉะนั้นก็หมดความกังวลนะครับ ก็สำหรับ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง MuuMuu BadAss Channel ใน YouTube นะครับ แล้วก็ฝาก เพจ Facebook นะครับ MuuMuu BadAss ไว้นะครับ ครับ สวัสดีครับ